ว่าแนวใดมันสิได้ขายสบายขายง่ายๆนะขายไวว่าซั่นซะ
โอ้
เพิ่นอยากให้ ปลูกผักปลูกหญ้าแนวมันขายไวได้ขายไวนั่นื
อ ม
แบบปลูกทิศหนึ่งสองทิศแต่ หรือว่าให้มันได้ขายหรือว่าเดือนหนึ่งเนี่ยก็ให้ได้ขายหั้นนะ
โดย
แบบเพิ่นว่าในนั้น
เออ
เพิ่นบ่ให้ปลูกแนวมันยากเพิ่นบ่ให้ปลูกเพิ่นว่า
ๆโดยแต่เก่าไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสซั้น
ฮะ
แบบเราหาเงินนี่
ก็หาไผจ้างก็ไป
เออ
รับจ้างรับไหว้มื้อละ 40-50มื้อละแสนมื้อละ70-80นี่แหละ
ไป
ไป
เออ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุขุสุคนกลับมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ ก็มาหาแม่น้องมีเพิ่นเด้อน้องพ่อแม่พี่น้อง ป้าเฮ็ดหยังเด้นี่ แม่งสิย้ายมาอยู่แล้วบ่นี่
โดยสิมาแหละ
เออแต่ก่อนอยู่ไสซะ
อยู่พู้นแหละลักเก้าพู้
สบายดีเด้อ
สบายดี
โดยไผอันนี้ลูกหลานบ่นี่
แมน
เออสบายดีน้องละ พุ่นทางพุ่น
สบายดีเพิ่นละแม่
บัดผู้นี้คือจักแท้ซะ ห่าน บัดเจ้าได้ซะหึ บ่
สบายดีเพิ่นละแม่
หลานบ่
อ้าว ลูก
ลูกเจ้าหันบ่
แมน
ทั้งสองเลย
อันนี้ร้านอันนี้
เอออันนั้นลูก
แมน
ผู้ไรใช่น้องมี ผู้ไรน้องมี
น้องมีกับเอื้อยผู้นี้แหละ
เออเพิ่นไปใช้ซะเดียวนี่
เพิ่น ไปดอง
เออ มีลูกกันจักคนนะ
ฮะ
เจ้ามีลูกจักคน
ห้าคน
ไปใช้เบิดซะ
มีลูกห้าคนไปโรงเรียน ไปโรงเรียนกับสอง เพิ่นก็ไปอัน
เพิ่นมาเองบ่ไปโรงเรียนหรือว่า เจ้าไปรับบ่
ขี่รถถีบและไปเอง
เอ
เพิ่นซื้อรถถีบเด้ให้ผู้ละคันเพิ่นช่วยรถถีบผู้ละคัน
อ เอออันนี้มะ
แล้วก็ไปโรงเรียน
อันนั้นบ่อันดินของเจ้า
เลย
เออและนี่ตู่ไผซะ
ตูบจุกข่อยนี่แหละอันนี้ก็ดี
อะปุกดินไผซะนี่
ดินเจ้าของอันเพิ่นอันนี้แหละนี่
เออเอ้าคือบ่ปุกใช้ดินเฮาซะ
ทีมเพิ่น บ่เพิ่นว่ามันสิยากกับเพิ่นตั้งเฮือนให้เด้
เออเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนให้
เลยเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนให้
มื้อใดซะสิย้ายมาอยู่เนาะ
เพิ่นซื้อเครื่องมาพุ่นแหละซื้ออุปกรณ์มาพุ่นแหละจังสิมานอนเผา
ตูมหน่อย เออ
เพิ่นให้มาปลุกตูบให้มานอนเผาเครื่องอุปกรณ์ของเพิ่นซื้อมาเด้เลย
เครื่องเฮาหั้นแหละเนาะ น้ำก็มีเรียบร้อยบัดนี้เนาะ
นี่เด้เพิ่นเจาะให้เลย
เอ อ ห่านอ่ะเพิ่นชื่อหยังซะนี่ผู้นี้ ฮะ
น้องพิง
น้องพิง แม่ชื่อหยังซะ
ดวงชื่อดวง
เออ
เชือกแม็ก
เจ้าชื่อหยังก็
เชือกแม็ก ชื่อไอ้แม็ก
เออข่อยบ่ได้ถามเจ้าบอกเองเด้อนี่เออ
น้องแม็ก เอาป้าก่อนเต่านมนี่บอกเพิ่นนะแม่
<laughs> ยังใส่นมอยู่ติใส่เต้านมอยู่
ใช่อยู่
เออ แม่เพิ่นไปใช้นะ
อยู่น้ำผัวผู้แหละ
อันนี้คือเจ้าเลี้ยงบ่
แม่น
เออเพิ่นไปทำงานเฮ็ดเวียกบ่
บ่เพิ่นอยู่บ้านปู่บ้านย่าเพิ่น
เอ้าลูกคือบ่เอาไปค่ะ
ฮะ
ลูกนี่
บ่ไป บ่เมื่อ
บ่แม่นพ่อเพิ่นบ่
แม่นหักแต่ว่าเมื่ออยู่บ้านนอกเพิ่นบ่เมื่อ
เออเพิ่นอยากอยู่ในเมือง
เพิ่นอยากอยู่ในเมือง
เพิ่นบ่ติดทางพุ่นเว้าง่ายๆเนาะ
เพิ่นบ่ติดทางพุ่นเด้ของ
เออบ่คิดฮอดแม่บ่หำ
ข่อยเลี้ยงเพิ่นแต่น้อยๆพุ่นเด้เพิ่นเลยบ่เมื่อ
เออพอเพิ่นจังป้าได้
เลย
บ่คิดฮอดแม่บ่
เลี้ยง ตั้งแต่ออกแต่โรงหมอ
ฮะ แม่เจ้านั่น คือว่าแหละเนาะอันนี้กับแม่เนาะหำเนาะ
บ่ได้เอิ้นแม่เฒ่าได้เอิ้นแม่ เอิ้นแต่แม่อันนั้นก็เอิ้นพ่อ
เลี้ยงแต่น้อยเด้จ้ะ เอ
ของเลี้ยงแต่น้อยๆพู้น
อ แม่นความเพิ่นแหละเนาะบ่ได้เลี้ยงเพิ่นเพิ่นก็บ่คิดฮอดเมื่อก็เมื่อแหละเนาะหำ อยู่นำแม่นี่ก็ได้เนาะ
มีแต่เพิ่นคิดฮอดเพิ่นก็มาจอบเอา
เออเพิ่นมีลูกอีกแล้วบ่
บ่มีผู้เดียวนี่แหละ
มีผู้เดียว เพิ่นเฮ็ดเวียกหยังอยู่ทางผู้
ปลูกผักปลูกหญ้าปลูก อันนี้แหละ
บัดเจ้าบ่ได้เฮ็ดนาบ่
ยามนาก็เขาเจ้าก็เฮ็ดนา
บ่เจ้าน่ะ
เออบ่มีนาเฮ็ดแหละ
เออมีแต่หาเงินชื่อเขาเอา
มีแต่หาเงินซื้อข้าวกินบ่มีไร่บ่มีนา
เอ้าดินเจ้าอยู่พุ่นได้สะบ่มีบ่
อยู่ไส บ่อันนั้นก็ดินรัฐดินหลวงเพิ่นน่ะ
เออไปปลูก
ไปปลูกอยู่ซื่อๆ
เออ
จักหน่อยเพิ่นก็ไล่หนี
ก็เลยมียังดีทอมีผู้ใหญ่เพิ่นชื่อให้
โดย
แปลงนี่เท่าไรนี่
ฮะ
แปลงดินที่ชื่อนี่
เพิ่นว่า40,000
มาเก็บกวาดแล้วเนาะมีแต่หากไม้หากตอกเนาะ
โดย
ทำความสะอาด
จักหน่อยเพิ่นซื้อเสามาเพิ่นก็สิตั้งเสาให้นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดให้มันสิยากเพิ่น
เออ โดย
มันสิจีเพิ่นย่างหั้นแหละ
เฮาสิ ทางนี้ได้สะดินไผสัน
ดินทีมจุเพิ่นซื้อดินนี่แหละ
เออหางยังบ่แบบยังบ่มีของไผบ่
ฮะ
หรือว่ามีเจ้าของแล้วบ่
มีเจ้าของแล้ว
เออบัดเจ้าของเพิ่นมาได้สะนี่
เจ้าของเพิ่นมาก็เพิ่นก็มอบให้เลยเด้ เพิ่นก็ว่าเฮ็ดโลดอยากปลูกหยังก็ปลูกเพิ่นว่า
เออ บอกเจ้าหั่นบ่
โดย เพิ่นให้ปลูกผักปลูกหญ้าใส่อยากปลูกหยังก็ปลูก
เออ โยยันว่าแบบมาปลูกดินเพิ่น
บ่ รู้จักแล้วเจ้าของดินเพิ่นนั่น ดินอันตู้ไส้อันนี้ค่ะ
เออ เออ
ทีมจุเพิ่น อันนี้แหละทีมพันสุกนี่แหละ
อืม โดย
เพิ่นว่าเพิ่นซื้อให้พวกอัน ทีมจุเพิ่นนี่ให้ผู้ละตอนเด้
เออผู้ละตอน
โดย
เออเออ
แล้วเพิ่นก็เลยมอบให้เบิ่งตอนนี้เพิ่นก็ให้ข้อยปลูกผักปลูกหญ้าขาย
เออ
ตอนนี้ก็อยากปลูกหยังก็แล้วแต่เพิ่นว่า
อื
เฮ็ดได้ก็เฮ็ด
ม
ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพู้นแหละเพิ่นว่าคำบ่ได้เฮ็ดหยังก็ปะให้เพิ่นเฮ็ดปลูกผักปลูกหญ้าซะเพิ่นว่า
แม่น
แล้วเพิ่นสิช่วยทุนนั่นเพิ่นสิให้
โดย
ทุนมาลงปลูกซื้อในผักมาปลูกนะ
อาๆๆ
เพิ่นก็เฮาก็เห็นดีนำเพิ่นเฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นสั่งหั้นแหละ
แม่นถ้าว่าเราอยากปลูกมันเด้สะได้บ่
บ่ได้ อันปลูกมันน่ะ เฮาอันนั้นมันสิยากเฮาบ่มีรถไปขายเด้บ่มีรถแก่ไปขายมันสิยาก
เออ เออ บ่ให้เราย้านว่าเราปลูกแล้วก็เราพันแล้วก็ เราก็ ใส่นะล่าม สอบสิ เที่ยวมาเอาบ่เบิดบ่ใส่ซาเล้งนี่ เราปลูกในแปลงเดินแบบเพิ่นให้ปลูกให้หยังนี่พอได้ไปขายอะนะ ปลูกถิ่มไว้นะ
เพิ่นอยากให้ปลูกผัก เพิ่นบ่ให้ปลูกมันน่ะเพิ่นให้ปลูกผักขายแนวใดมันเพิ่นว่าแนวใดมันสิได้ขายสบายขายง่ายๆนะขายไวว่าซั่นซะ
เออ อืม ย้านเป็น ย้าน โอ้
เพิ่นอยากให้ ปลูกผักปลูกหญ้าแนวมันขายไวได้ขายไวนั่นื
อ ม
แบบปลูกทิศหนึ่งสองทิศแต่ หรือว่าให้มันได้ขายหรือว่าเดือนหนึ่งเนี่ยก็ให้ได้ขายหั้นนะ
โดย
แบบเพิ่นว่าในนั้น
เออ
เพิ่นบ่ให้ปลูกแนวมันยากเพิ่นบ่ให้ปลูกเพิ่นว่า
ๆโดยแต่เก่าไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสซั้น
ฮะ
แบบเราหาเงินนี่
ก็หาไผจ้างก็ไป
เออ
รับจ้างรับวายมื้อละ 40-50มื้อละแสนมื้อละ70-80นี่แหละ
ไป
ไป
เออๆๆ
บางมื้อบ่มีผู้จ้างก็อยู่เรือนเฮ็ดเวียกอยู่เรือน
อืม
คือว่านี่มื้อซืนนี่ก็สองมื้อเรียนก็เพิ่นมานำเอาไปเทพื้นก็ไป
เออ
พอ
วันเท่าไรซะบัดนี้
เพิ่นก็ให้วันละแสน
อื
พอได้
ม
ใส่น้ำมันรถนั่นแหละเที่ยวมาในนี่แหละ
โดยก็คือบ้านเกิดได้ซะบ้านเกิดของแม่นี่อยู่ไสนี่
ก็บ้านนี่แหละบ้านเกิดบ้านของแม่ก็บ้านพุทธชิมนี่แหละ
เออหากบ่มีดินแบบดินของมูลพ่อมูลแม่บ่มี
มูลพ่อมูลแม่ก็มันหอมเด้ ก็เพิ่น
เออ
ดัดอันนั้นแม่เฒ่าปลูกใส่
อืม
แม่เฒ่าปลูกใส่แล้วก็ได้เรือนหลังเดียว
โดยก็เลย
มันหอมมันบ่ได้มันบ่พอกันแต่ก็ได้บ่ได้
บ่เอาเนาะ
โดยบ่เอามีแต่
ไปหาเอาใหม่
ไปหาเอาใหม่
อืม
เอื้อยก็ยังบ่ได้นะ
เพิ่นไปปลูกอยู่ไสซะเด้อ
ฮะ เพิ่นก็ไปหาแถวอยู่แถวในเมืองพู้นแหละ
เออ
หาอยู่ไปไปนาเรื่อยๆเอื้อยก็ได้
เออ
บ่มีบ่อนหยุดบ่อนยั้ง
บ่มีจุดหมายเนาะ
โดย เอื้อยก็มีแต่ไปหาเช้ากินค่ำมันได้เอื้อยก็ได้ไปแบบคือจุข่อยนี่แหละ
เออ ไปเรื่อยมีหยังชงคือว่านุ่งจับดีน่ะนางเหรอ
เพิ่นก็ไปรับจ้างรับบายคือกันเพิ่นก็ได้จั่งได้กินเอื้อยก็
<laughs> เออบ่ เออ
มีแต่แม่เฒ่าอยู่
ซำเพิ่นซื้อของมาก็มานอนเผานี่เบิดบ่
โดยมานอนเผาก็มีแต่อันนี้ก็อันนี้แหละกับพ่อเพิ่นนี้มานอนเผา
เออ
ซุมนางมีกับผู้เขาโรงเรียนน่ะก็อยู่พุ่น
เออ
ซ้ำแล้วเฮือน
แม่นแม่น
แล้วเฮือนน่ะก็ยกย้ายมาพี่เบิด
โดยอันนี้มันใกล้โรงเรียนแน่เนาะทางนี้
โดย
<laughs> จักเม็ดหาจักเม็ดนี่เดินนี่
นั่งดีๆ ทั้งกว้างนี่10 15ทั้งยาวน่ะ24
เออ
อ้าว
<laughs> ยังบ่น้อยนี่หือเสียงอึ่งมาแต่ทางใดนี่บ่ อ้าวสบายดีเด้อ
เจ้าสบายด
โดย
ี
อ่าหาน
โอ้ย จักอีสัง
ฮ้อนอากาศฮ้อน อนามัยก็ฮ้อน
สัวหลายไหม
โดยโดย
ดีใจอยู่วัน ที่เก่าหันนอนก็บ่รับพุ่น
โดย
ว่าเพิ่นสิไล่หนี้มื้อใดก็ยังบ่ฮู้นี่ได้ดินตัวเองน่ะก็เพิ่นเฮ็ดเทือนให้ก็สิมาอยู่นี่ก็ได้เพิ่น
โดยหาอยู่หากแต่บ่พอได้เนาะพอได้แต่ชื่อ
พอ ซื้อกินนั่นแหละซื้อกินก็ยังบ่
หาได้ก็พอได้แต่ซื้อ
ข้าวชื่อหยัง
อยากกุ้ม
กินซื้อกินก็บ่อยาก
เว้า
อืม
กุ้มนะ
เพิ่นให้น้ำมันก็ใส่ก็4-50เลยมาซื้ออยู่ซื้อกินในนี่แหละเด็กน้อยก็หลาย
แม่นแม่น
หมดแหละเงินแสนนึง
เอ
<laughs> ซื้อกินน่ะมานึง
อ
ก็พอได้อยู่ใส่น้ำมันก็4-50เลยเด้
เออ เอาเลี้ยงหลานเพิ่นแม่เพิ่นบ่ได้ฝากเงินมาให้บ่จ๊ะ
หมดหมดหมด
กับ
หมดนี่หมดนี่
ผักก็บ่หลาย
เออ
ผักเก็บ2-3แสนเขาเพิ่นก็บ่มี
เขาก็บ่มีเขาก็กรรมกรหาพอได้กินกัน
เออ
เพิ่นก็
หาก็บ่อยากกุ้มกัน
บ่อยากกุ้มกันหันก็ได้อยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะ
เออ โดย บ่ติไผแหละเนาะ
โดย
โดย
เออ เพิ่นก็บ่ได้ไปหาเงินอยู่พังไทยเนาะ
บ่
บ่
อยู่บ้าน
ได้ไปอยู่บ้านนะ
อยู่บ้าน
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อยู่ ทางอันนี้ บ้านนาเตยนี่นะทางหลัก 35นี่
เอ อ
บ่ได้ไป
น้ำก็บ่ได้ผืดบ่น้ำเวลายม
บ่
บ่สูบง่ายเด้
สูบกระมอนง่ายอยู่
อืม
ง่ายอยู่สูบก็ได้โป้มก็ได้
น้ำไหลเริ่มใสแล้ว เพิ่นบอกหามาแล้วให้สูบน้ำเปื้อนมันออกแล้วสูบแล้วใสไปเรื่อยๆอยู่
เออ
มาก็ใส่อยู่เพิ่นได้ใส่ อาบ ล้างไม้ล้างมือบ่
เอออันนั้นไหม้มาแต่ใช้ฉันน่ะ
ใส่อาบใส่
ไม่มาแต่พุ่นแหล้ว
ไม้เพิ่นแก่มาให้นี่ ตอนปลูกตูบไม้มาแต่เฮือนให้แล้วม้างมาในภาคส่วนหนึ่งน่ะ
เออ
แล้วก็
วันนี้
สังกะสีเพิ่นเอาให้นี่ครับอันโตแอมนี่
เพิ่นซื้อมา
เออ
เพิ่นซื้อมาให้
ให้ใหม่เพิ่น
แล้วยังบ่ได้เฮ็ดอีกบ่ยันมาเฮ็ด
อยากเฮ็ดเทิ
เสียออกไป
ยังสิเฮ็ดเทิบออกไปอยู่
บออกไปเทิบชั้นมันบ่มีบ่อนอยู่เด้มานี่ก็
แม่น ถ้าฝนตกเนาะ
มันนี่บ่อนนอนน่ะแม่นแหละ
ฝนตกนี่พระเข้าในเด้นี่
โดยว่าจะเฮ็ดเทิบออกมานี่ว่า
เอ
มันคิดว่าเทิบออกมานี่มีได้เห็นบรรยากาศเทิบออกมา
อ
แต่ว่ายังบ่มีไม้อยู่ ยังคิดหาไม้ก่อน
ไม่อันนี้แหละเนาะ
เจ้า
มันบัดต่ำเนาะ
อันนี้เสาตัวนี้บ่
ไม้อันนี้มันบ่ได้เด้
ยังคิดอยู่มันอยากสั่น
ไม้ตัวนี้
เอ อโยยามฝนนี่บ่เว้าได้นี่ประสาทนี่
มัน ต้องมีไม้ขีดแตกประมาณ 4-5 โตนี่นะ
สาดเข้ามาเปียกเบิดได้นี่
แม่นแหละ
อืมแผ่นหนึ่งเท่าไรเดียวนี่ผ้านี่
ดูเด้เพิ่นซื้อเฮาบ่จัก
เพิ่นซื้อมาให้นะ
เอ
บ่ได้ถามเบิ่งคือบ่แม่น150,000พุ่นบ่
อ อันนี้เห็นบ่
เจ้า
แต่ก่อนนี่ 60
บ่เลย 70 ปลายพันบ่เลย
60 70เนาะ
ประมาณนี้แหละ
เพิ่นซื้อทั้งสังกะสีทั้งแผ่นอันนี้หั่นเพิ่นว่า900,000 ปลาย
ครบเบิด 900,000 พุ่น
เออ
เขามาส่งอีกเด้ ใส่ค่าน้ำมันอีก
มาส่งก็จ้าง 150,000
ว้า คือแพงแท้นี่
แพงแล้วถ้าเขามาส่งพร้อมได้
แต่ก่อนนี่แค่แผ่นละ
70,000
เนาะ 75หรือว่า70,000
โดย มันขึ้นทบครึ่งนะซุมื้อนี้นะเล็กคือกัน
แม่นแม่น
แต่เก่าหัน
ของก็ขึ้นหมด
เว้าพื้นให้ซาเล้ง 6,000 นั่นติดถึงรถจักรพร้อมเขาขายเดี๋ยวนี้หัน
อ่า
ได้แต่ห่างซาเล้ง
เออ
5,000 นะ ซุมื้อ
อันนี้ก็จงทางบ่นี่
ทาง
ทางเพิ่นเนาะ
เจ้า
เพิ่นเฮ็ดทางเที่ยวเพิ่น
เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเสาดินเข้ามาเขาเป็นซื้อดินตัวนี้ได้เพิ่นว่า
อืม
ว่าคันเพิ่นได้ดินตัวนี้เพิ่นสิลงเสาดินเอาเสาดินมาลงเบิดเพิ่น
กับเอาหม้อแปลงลงใหม่
แล้วเพิ่นสิเฮ็ดหม้อแบง
อ่า
ถามเพิ่นบางเที่ยงนี่แหละ ของว่าเพิ่นให้เพิ่นดึงเสามาอีกเสาหนึ่งเด้
อันนี้ก็
อื
ตุชิดว่าให้เพิ่น
ม
มา
ดึงเสามาอีกเพิ่นว่า
อนามัยไว้ถ่าเพิ่น ก็สิ
โดย
บ่ดึงก็ได้เพิ่นว่าใส่เสาไม้ซะก่อนเพิ่
มื้อก็สิอนามัยอีกมื้อมื้อก็
เออมื้อใดจะเพิ่นสิเอามา
นว่า ฮะ
มื้อใดเพิ่นสิเอามา
เสานะ
แม่น
ยังบ่ฮู้เพิ่นแล้วมื้อใดเพิ่นเอามามื้อนั้น
เพิ่นนัดเขาเจ้าว่าวันที่23
เออ
23 24นี่แหละมื้อนี้แหละ
23 24นี่แหละเพราะว่าเพิ่นอยากตั้งให้มันทันเดือนนี้เพิ่นว่าเพิ่นก็เร่งเขาเจ้าอยู่
อืม แม่นนั่นแหละเนาะ
โอ้ย
เร่งนั่นแหละนี่ เพราะว่าวิทย์เดือนนี้ไปเด้อจ้ะ
เดือนนี้ไปแล้วมันก็ตั้งบ่ได้แล้ว
เออ
มันเป็นเดือนมันเป็นเดือนหาเด้
อืม
เดือนนี้มันเป็นเดือนงามเดือนเขาเจ้าเอาผัวเอาเมียเฮ็ดหยังก็ได้
เออ
เบิดเดือนนี้ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้แหล้ว
ไปกะเด้งเอา
อืมอืม
มีแต่มาอันคันได้จักต้นจักต้นก็มาตั้งเสาไว้ก่อน
แม่น
ตั้งไว้ก่อนจักครึ่งนึง เอามาครึ่งนึงแล้วตั้งไว้ก่อนต้นหนึ่งสองต้นนะ
แล้วเราจังทยอยก็ได้บ่บัด
แม่น
เออ
จังว่าพ่อกับเพิ่นเสียมาให้ กับช่างคือเก่าแล้วมาตั้งก็ได้
ใครดอกหลายคู่หลายคนมาได้เด้เนาะบ่เป็นตาย้านดอก
แม่นแม่นแม่นทั้งนั้นก็
เขาเจ้าก็ปลุก
ข้อยว่าสิอยู่ทางขอกหมู่บัดใดก็สิได้อยู่ทางกลางแหละ
บ่จันบ่ซอยเฮ้ย
เออ
บ่จันบ่ซอยดีเลย
ทางกลางแหละของตัวนี้เพิ่นก็สิเอาเบิดเด้
นางอัน ลัก 12เพิ่นอยู่ตู้เย็น
ทางไหนน่ะ
นี่สวนตัวนี้
เขาสิเอาอีก
เพิ่นสิเอาเฮ็ดบ้านจัดสรรคือกัน
อืมแต่กี้นั่น
เพิ่นถามชื่อล่ะ
แต่กี้น่ะเพิ่นยังบ่ได้ชื่อว่าแถวป่าแถวหยังอะ
บ่นะเพิ่นบ่ได้ซื้อ
มันเป็นสวนเขาเจ้า
บัดอันนี้ยังเป็นสวนเขาเจ้าอยู่
เออบัดนี้เพิ่นเริ่มขายแล้วบัดนี้
เลย
สิว่าสิขายบ่หรือว่าใดๆยังบ่ฮู้
บัดนี้เพิ่นสิขายบ่หรือว่าได้เพิ่นยัง
แพงบ่นี่เนาะ
ติดต่อกันอยู่
กะเจ้าแบบ อ่า รับชื่อเบิดนี่ก็
ก็แพงเติบอยู่
แพงแล้วเพื่อเรียน ใบตะดอกตะดินก็สิเบิดหลายเติบอยู่
เออ
มันบ่แม่นของง่ายเด้ ซื้อสวนเขาเจ้านะซื้อเบิดสวนเลย
แล้วบัดนี้เพิ่นก็มาตัดเป็นแบบนี้เนาะ
เลย
ตัดเป็นหลอก
อันนี้เพิ่นก็เป็นสวนไผสวนบุคคลหักแต่ว่าเพิ่นซื้อเอา
เออ
ซื้อเอาแล้วตัดเป็นหลอก
เออ
แล้วเพิ่นมาตัดเห็นเป็นล็อกเอา
เพิ่นก็ได้เอาออกแบบเป็นหนนอกหนทางอีกว่าเนาะ
แม่นเด้ดินนี่ยังเหลืออยู่นี่เพิ่นสิว่าเฮ็ดหนทาง
เลย
อืม
ยังแต่งถามซื้ออยู่ เพิ่นว่าให้ใส่ลักไม้มาก่อนเพิ่นว่า สิมาลงให้นี่ จักนั้นตุชิดสิฮู้อยู่บ่
อื
<laughs> สิเอาลักไม้มาต่อให้ซะก่อนว่าให้เพิ่นประสานงานกันเองหั้นแหละนี่แหละ
ม
บ่จักดอกเฮาผู้น้อย
จ้าแหละเฮามีแต่มาเบิ่งมาอยู่ซื่อๆเนาะ
มีแต่มาอนามัย
มีแต่ให้เพิ่นเว้ากันเองเพิ่นนั่น
แม่น
กลับมาเฮ็ดหัวเพิ่นเนี่ยเพิ่นบอกเฮ็ดหัวแล้วสิ
เฮาบ่จัก
เริ่มเฮ็ดหัวเนี่ย
อื
ไม้หัวก็จักสิพอบ่พอ
ม
เพิ่นซื้อลักให้แล้วก็สิมาเฮ็ดหัวเฮ็ดท่าไว้
ยังเบิ่งก่อน เฮ็ดหัวเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่พอส่ำใดจังว่า
ถ้ามีเฮือนใครดอกเนาะเฮาก็ทยอยไป
มาอยู่พี่ก็ เฮ็ดหัวเอา
แม่น
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่
เฮ็ดเวียกนำแน่
แถวนอกเอา
พอได้เงินซื้อกินนั่นแหละ
ให้ ลูกเมียปลูกผักปลูกหยังอยู่บ้านอยู่เฮือนนี่แหละเนาะ
แม่นแหละ
ตลาดก็ไกลดอกไกลอยู่
มันบ่ยากดอกคนซื้อมันซุมื้อนี้มันว่าติแต่บ่มีผักนะ
แม่น
พอได้อยู่ได้กินนำอยู่แต่ละปีขายผักกะ
อืม
ขายเทื่อละ4-50
อยู่พุ่นก็พอได้กินมันผักน่ะยามฝนน่ะ
เอออยู่พุ่นก็ปลูก
แม่น
ปลูกได้แต่ยามฝนยามแล้งนี่ปลูกบ่ได้บ่
โอ้ย
มีน้ำบ่ซะอยู่พู้
มีน้ำ บ่
บ่มีน้ำแล้วป
เอาน้ำใส่หดจ้ะ
ลูกแต่ยามฝน
ปลูกแต่ยามฝนอาศัยฝนตกได้จังปลูกได้คันฝนบ่
เออ
คือเห็นแล้วหน่อหมอกหน่อไม้ก็ได้กินแต่ยามฝน
ตกก็ปลูกบ่ได้
แม่นอันนี้ก็ไข่ดอกมันเป็นดินทรายกับดินดำปนกันเด้เนาะ
มันดินดงงามอยู่เบิ่งทรงอะ
เออๆช่วงที่งามดอก
แต่ว่าคณะหน่อไม้นี่ก็ได้หลายมื้อเติบอยู่แล้วเขาเก็บละเอียดคักอยู่เก็บไว้
เพราะว่ามันยังบ่มีหญ้าเนาะถ้าว่าอันแบบนั้นเราหว่านในผักสะไปเลยนี่
มันบ่รู้จัก <laughs> แบบนั้น
เฮาต้องขุดนาน
แบบ เฮ็ดเป็นนานะบ่
เฮ็ดเป็นนานเอา
อืม
เพราะว่าเฮาจังรู้จักว่า นานผักตัวนี้เฮาสิปลูกหยังหั้นนะนานตัวนี้เฮาสิปลูกผักหยังใส่
อื ม
อันนี้เฮาหว่านไปแล้วคันฝนตกมามันก็
แบบอยู่
ไหลไปแล้วบัดนี้
ในมันก็ไหลไปโฮมใส่กันมันก็เบิด
พุ่นได้ซะ
ทางใด
แบบปลูกชงบ่
ปลูกทรงเขาเจ้าอยู่พุ่นน่ะ
เขา
เออ
ก็บานแต่
มาเอาโลด
ผักนางตูกับผักบัวละพาอยู่พุ่นน่ะ
เขามาตัดเอาเองโลดแล้วก็ยัง
อืม
กับอันหัวจิงไข่
ญาติกันมาตัดกัน
โดย
เขาเจ้ามาหักเอาเอง
อื
ปลูกอยู่พุ่นก็ได้
ม
พอได้อยู่มือ 50 60
พอได้ขายมื้อละ หัวจิงไข่ก็ขายมื้อหนึ่ง200,000บางเทื่อก็มื้อละแสน 150,000เขาเจ้ามาเอาเองนะเอาอยู่เฮือน
เออ
ก็พอได้ขายไป
โดย ดีใจนำซะเนาะ
เลย
จั่งใดก็สู้ๆต่อไปเด้อเนาะ
บาดนี้พัด มาเดือน4เดือน5เนี่ยมันตาย
บ่มี
มันบ่มีแหละ
อืม
<laughs> คันได้ขายคู่มือมือคู่มือคู่มือมันก็พอกุ้มกิน
ตกมายามแล้งเนี่ย
แม่น
แต่ว่ามันตายใส่ยามแลงบ่มีน้ำเจ้าเขาก็บ่
บ่มีน้ำอีกแล้วเนาะ
มันตายมันบ่มีน้ำหดเด้อยู่พุ่นน่ะแล้วบ่ได้ขาย
ได้กิน
บ่มีขาย
แต่น้ำชื่อเด้ซะน้ำชื่อเอาบ่
ซื้อก็ซื้อเอาในน้ำใช้น้ำกินน้ำใช้ซื้อเอา
ซื้อ พอได้ พอได้ซื้อพอได้ล้างถ้วยล้างบ่วงแหล้วพอได้อาบ
พอได้อาบพอได้ เฮ็ดหันเฮ็ดนี่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละ
เออ
น้ำกินก็ซื้อตุกหนึ่ง7,000
โดยบัดน้ำใช้ก็ชื่ออีก
น้ำใช้ก็ซื้ออีก
ซื้อ
เอ้าแบบอันญาติพี่น้องแถวใกล้บ่มีบ่สนามเพิ่น
เขาเจ้าก็บ่มีน้ำคือกันแถวอยู่ใกล้น่ะก็ซื้อคือกัน
<coughs> เขาก็บ่มีกันนะ ซื้อคือกัน
ก็เลยชื่อเบิดเนาะ
แม่น
แม่นซื้อเบิดคนในหั้นน่ะซื้อเบิดนำกัน
ซักเสื้อผ้าได้อย่างเนาะ
โดย
แม่น
อย่างว่าย้ายมาอยู่นี่สบายมีสร้างตัวเองเด้
สำน้ำชื่อนี่
มีสร้างตัวเองคันไปใช้สร้างเขาเขาก็เว้ายาก
สบาย อยู่พุ่นน่ะไปใส่สร้างเขาเจ้าก็
แม่นเฮาเอาร่ามเทื่อร่ามที่น่ะใครอยู่เฮาเอาตลอดกับเพิ่นก็เว้าอีกเนาะ
แม่นนะ เพิ่นก็เว้ายาก
โดย
ของเขา
ใส่สร้างร่วมหมู่แหละ
อันนี้ไผอยากสูบก็สูบโลดอันนี้เขาได้รู้
หมู่เว้า
ก็แนมอย่าเฮ็ดฮักเว้าได้กันเนาะ
แม่นแล้ว ฮักกันสิได้แป้งอะไรแป้งเองอะไรก็สูบโลดบ่ได้ห้าม
<laughs> แม่นแม่น
อยู่พุ่นนั่นฮักเฮาผัดแป้งซอยเพิ่นเก็บเงินเฮาก็ได้
อืม
เออ
ออกซอยเพิ่น
ออกซอยกันอยู่หักยาก
ออกซอยกันหักยากเด้เพิ่นอยากเว้าหั้นนะ
แม่นแม่น
เฮาบ่มี
อันบ่มีเฮ็ดหยังก็ยาก
โดย
มีแต่ซื้อเอาสำบายสะดวกพอใจตัวเอง
โดย
บ่มีก็ได้หาแหละบ่มาก็ได้ซื้อเฮ็ดได้ซะ
แม่น จังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อสู้ๆ
โดย
โดยโดย
ต่อไป
โดย
โดย
จังใดก็กลับก่อนเด้อ
โดย
โดยขอบขอบใจโดย
โดยสบายดีสบายดีบ่ละ
อ้าวสบายดีสบายดีก่อน
สบายดีลูก
โดยก้มหน้าก้มตาเพิ่น
ครับ <laughs>
มันยังเพิ่นคืออมไว้ตลอดนะ
อืม
กวดนมเพิ่น
เบิ่งเบิ่ง
หยามเคยได้เนาะ
อืม
คำบ่เห็นก็บ่อมนะ
<laughs> เอ
คำเห็นน่ะก็อมอยู่ในนี่แหละ
อ
มุมเลยโอ้ยขันอยู่กับเอื้อยเนี่ย สาวจะคอกันโลด
ดินแบบนี้เนาะ
อยู่สองคนน่ะตีกันเห็นบ่เอาไม้เคาะหัวจนหัวน้าสาวนี่
เอ อ โดยโดยป้าผม ดีใจนำเนาะ ครอบครัวเพิ่นกะ บ่มีดินบ่มีรอนอยู่ ยังดีทอมีผู้ใหญ่เพิ่นนั่น ชื่อดินชื่อรอนเป็นของตัวเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง ให้ทั้งกับครอบครัวของแม่เพิ่น ก็ถือว่าเป็นดินดงกับปลูกผักปลูกหญ้าก็ คือสิงามอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง จังใดก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของ ทางครอบครัวแม่เพิ่น จังใดก็สู้ๆต่อไป จังใดก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจ ถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี